ใครกำลังหารถแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันผมแนะนำคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ตัดกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยเนาะ พร้อมล้อแม็กห้าก้านแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ แต่งใหม่ๆนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังสำหรับรถแฮชแบ็กห้าประตูเปิดขึ้นมานะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถถอดออกได้แบบนี้นะครับอ่าแบบนี้เลยเป็นออปชันของเขาเนาะ สามารถพับเบาะได้ สามารถจุสัมภาระได้เยอะด้านหลังเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับทำสีนะครับ สวยๆใสๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเริ่มต้นได้ที่กระจกปรับไฟฟ้า สี่ บานพร้อมออโต้ที่ฝั่งคนขับนะครับ กระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับพร้อมพับได้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทสตาร์ทด้วยนะครับ เลขไมล์แท้แค่ สองแสนสองพัน โลนะครับ ภายในนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ไม้พร้อมพร้อมแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ภายในสีดำนะครับ เบาะสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับ ด้านหลังอย่างที่บอกนะครับกว้างมากนะครับ สามารถที่จะพับเบาะได้นะครับ พับขึ้นมาก็ง่ายนะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ แบบนี้เหมาะสำหรับเป็นรถใช้งานคนเดียว หรือว่าเป็นรถใช้งานสำหรับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้ารถสวยๆใสๆเป็นแบบไหน เปิดขึ้นมารถสภาพเดิมๆนะครับ อาร์มซ้ายขวาเดิม เบ้าโช้คเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ เครื่องเดิมๆไม่มีเยิ้มนะครับ มีการเก็บงานเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการหารถแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันด้วยนะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาผ่อนเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท หรือราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ พิมพ์สนใจได้เลยนะครับ